วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังเจริญนครฮอลล์ชั้น เอ็ม ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ทรงเปิดงานสืบสานรักษามรดกภูมิปัญญาศิลปาชีพรวมไทยเทิดไท้สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถร่วมกับศูนย์การค้าไอคอนสยามจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานด้านการอนุรักษ์และเผยแพร่งานหัตถศิลป์และศิลปะวัฒนธรรมที่แสดงถึงเอกลักษณ์ประจำถิ่นไทยให้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวไทยและชาวต่างชาติ และเพื่อจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพซึ่งได้รับการส่งเสริมให้ผลิตจากงานหัตถศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นสะท้อนวิถีชีวิตของคนไทยในอดีตนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานที่สวยงามด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ได้พระราชทานคำแนะนำในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้สวยงามมีคุณภาพเหมาะสมต่อการใช้งานและเป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นแต่ยังคงรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆเอาไว้ สามารถสร้างรายได้เสริมแก่ครอบครัวของสมาชิกซึ่งมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ภายในงานมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาทิผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าชาวเขาผ้าปักจักสานไม้ไผ่จักสานย่าลิเผากระจูดไม้แกะสลักเรือกอและเซรามิกดอกไม้ประดิษฐ์และสินค้าเบตเตล็ดรวมถึงสินค้าพิเศษเฉพาะไอคอนสยามอาทิ เรือกอและสีพาสเทลเซรามิกรูปทรงใหม่พิเศษและกระบุงผ้าชาวเขาโดยงานจัดไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้